นี่ทุกคน นี่แล้วเดี๋ยวเรามาแปร่ตาที่ว่าไม่ถูกไฟทีนะครับ มาเผาอีกรอบนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพอเราเผาตานี้เสร็จ เราต้องเอาไปต่อยแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาเนื้อด้านในนะครับ
ให้มันติดอะ
วิถีบ้านๆ นะครับ ที่จะได้กินกันง่ายๆ นะครับ เริ่มหอมเลย เริ่มหอมเลย ทุกคนนี่ ขอไปนี่ นี่ มาเลย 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 ซ้อมตามมา ซูมมา ซูมมา
ได้แล้ว ได้แล้ว
ซูมมา ซูมมา นี่ไหม นี่เนื้อ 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 นู่นของน้องสวย เห็นไหม วิถีบ้านๆ นะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปทำน้ำชุบลาโต๊ดครับทุกคน นี่มือจะดำแล้วนะครับ แต่ว่า นี่ทุกคน
นี่ อันนี้
นี่ นี่ นี่
ไม่ปวด
อื้อหือ ดอก มันกวินไหมน้อง มันกวิน
ไม่ปวด
ยอดไหมน้อง
อร่อย แล้วอย่างนี้เปลือกออกไปไหมไม่รู้
โอเคครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ นี่คือวิถีบ้านๆ นะครับ
อร่อย
เผาเม็ดยาโง๊ย ไว้ทำน้ำชุบลาโต๊ดครับทุกคน โอเคน้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย